แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เอ่อได้รับแจ้งเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสองนาทีครับว่ามีเหตุฆาตกรรม ว่ามีเสียงร้องจากในหมู่บ้านจากที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการใช้มีดปาดคอครับปาดคอตายทุกศพ เบื้องต้นเนี่ยก็น่าเชื่อว่าจะเป็น ฆ่าลูกเมียในครั้งนี้นะครับ เราก็มีการเรียกพอถอเรียกแพทย์ เข้าไปตรวจตามวิธีการตามขั้นตอนเหลือเงินเนี่ยซึ่งมีการไกล่เกลี่ยกับบริษัททิปโก้แล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับก็เลยหาวิธีการช่วยสามีโดยการ สิบห้า ครับนางสาววิภาพรผู้ตายนะที่เป็นพยานเนี่ยได้มาแจ้งความที่สภ.บางแก้ว เราก็มาดูว่าแถวหนึ่งมีใครบ้างแล้วก็ไปขอหมายทำรายงานสวนขอหมายโดยได้รับมือในการขอบัญชีจากสื่อเป็นเงิน เก้าแสน แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาททั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้น้องจะอธิบายเจ้านายฟังหน่อยไหม
ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็กราบฝากที่ในเรื่องสำนวนด้วยนะครับนะฮะครับผม ครับมีอะไรบอลไหมก็คงไม่มีอะไรนะครับครับนะก็งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนะผู้การผู้สืบสวนสอบสวนผู้บัญชาการนะครับวันนี้คดีมีความก้าวหน้าไปเยอะมากนะครับนะก็เอ่อตอนนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ call center นะครับไอแอปแอปคำว่าแอปเงินกู้เนี่ยมันเป็นการหลอกนะครับโดยโดยสร้างเรื่องราวว่าเป็นแอปเงินกู้แต่ว่าความจริงแล้วเป็น call center ซึ่งฐานเนี่ยอยู่ที่กัมพูชานะครับอันนี้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เมื่อเราไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับวันนี้เราออกหมายจับไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดรายนะครับวันนี้จับได้แล้วบางส่วนจับได้สองสามรายกำลังไล่จับทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับวันนี้เราทราบแล้วว่านะครับ จุดฐานคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะครับนะ นะก็ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาซึ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปกัมพูชานะครับก็จะเป็นวันศุกร์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ การสืบสวนนะครับนะเราก็ต้องไล่ถึงตัวต้นทางนะวันนี้ในส่วนของ คนโอนเงินคนกดเงินมีทั้งคนไทยและคนกัมพูชานะครับวันนี้เราออกหมายจับไปหมดแล้วกำลังไล่ตามจับกุมตัวอยู่ตอนนี้ ชุดสืบสวนนะครับกำลังเข้าค้นบ้านนะของผู้ต้องหาที่สระแก้วอยู่นะครับนะเมื่อค้นแล้วก็ดำเนินคดีทั้งหมดก็จับกุมทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นพฤติการนะครับนะก็คือการหลอกลวงแล้วโอนเงินต่อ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 ไปนะจนไปถึง กัมพูชานะครับนะเพราะฐาน คอลเซ็นเตอร์เฉพาะคอลเซ็นเตอร์เนี้ยนะอยู่ที่กัมพูชานะครับวันนี้เราพอทราบพิกัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะประสานกับ ท่านผบ.ตร.กัมพูชานะครับนะเพื่อจะเข้าไปเอ่อเอาหมายจับแล้วไปเอาตัวผู้ต้องหานะก็จะมีทั้งชาวจีนนะชาวกัมพูชาเองนะครับในกัมพูชานะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับการเกิดเหตุลักษณะเช่นนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงประชาชนคนไทยนะครับว่า กรณีการ โทรศัพท์มานะหรือว่ามี สตอรี่ต่างๆนะครับนะถ้ารับฟังได้แต่สำคัญคือท่านต้องมีสติและต้องไม่โอนเงิน นะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการหลอกลวงรูปแบบเนี่ย ก็จะมีรูปแบบที่ซ้ำๆเดิมๆนะครับ
ทั้งหมด
เรียนคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในไทยหมด ทั้งหมดครับทั้งหมด
เอาเอาเงินสดไปให้ผู้บงการเลยเหรอ
ไปให้ไปถูกต้องครับเพราะว่าในแถวสองเนี่ยบางคนก็ทำงานอยู่ใน call center
แล้ว ผู้ต้องหาเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้เงินที่โอนไปเนี่ยเขาเป็นเงินเงินครอบครัวที่ตายทั้งหมดล้านเจ็ดเนี่ย
เอารู้รู้
แล้วผู้ต้องหารู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้คนตาย
รู้แล้วรู้แล้ว
เขาว่าไงบ้าง
เออไม่ไม่อันนี้ผมยังไม่ได้สอบตัวเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอชุดสอบก่อน นะเราเราเพิ่งได้ตัวเองนะเดี๋ยวกำลังสอบปากคำอยู่นะครับนะรู้รู้เขารู้ว่าว่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเขารู้ว่าเขาเป็นเป็นเหตุจากเรื่องนี้แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องไล่ไปจนถึงฐาน call center นะครับซึ่งเอ่อก็ต้องเอาที่ทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องทำให้สุดนะทุกวันนี้เอ่อบอกว่าท่านต้องรีบโอนเงินออกจากบัญชีนี้มาบัญชีนี้บัญชีท่านจะถูกอายัดแล้วเพราะว่าเอ่อตอนนี้บัญชีท่านไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดนะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะก็ในเมื่อคือก็เรียกว่าเอ่อหลอกหลอกตามความต้องการอ่ะเอ่อต้องการอะไรก็หลอกอย่างนั้น วันนี้รู้ว่าคนต้องการกู้เงินใช่ไหมครับก็เลยเอ่อทำตัวเป็นแอปเงินกู้ อ่าก็หลอกพอวิธีการหลอกเขาเนี่ยเช่นจะกู้แสนหนึ่ง เขาก็บอกว่าต้องโอนมาอันนี้หมื่นหนึ่งพอพอโอนมาหมื่นหนึ่งติดนั้นตรงนี้ต้องโอนเพิ่ม อ่าอันนี้ก็อยากได้เงินก็โอนไปเรื่อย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 นะครับนะมัน
หกครั้งที่ท่านรองระบุเนี่ย
ท่านรองครับมันมีกี่เครือข่ายครับที่เป็นฐานแบบนี้
คืออย่างนี้เอ่อวันนี้ call center ในในกัมพูชามีเยอะนะครับเอ่อมันมีหลาย call center เพราะฉะนั้นเอ่อเอาเฉพาะเรื่องนี้เอ่อก็เกิดจาก call center หนึ่ง call center นะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปใน call center นี้ได้แล้วเอ่อเราสามารถเก็บพยานฐานเราก็จะรู้ว่าไอ้ call center นี้หลอกไปกี่คนแล้ว เข้าใจไหมครับเพราะ call center มันเยอะนะครับในในบ้านเขาอะครับ
มันอาจจะขยายผลไปยังคดีอื่นๆก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับถ้าเราเข้าไปได้แบบที่ผมทำในอดีตนะครับนะพอเราเข้าไปได้มันก็จะเห็นพยานฐานว่าไอ้ call center อันเนี้ยหลอกไปกี่คนแล้ว นะหลอกไปเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ท่านท่านครับ
ก็เป็นคนจีนเหมือนเดิม คนจีนคนไต้หวันนะครับ
ท่านท่านท่านครับ
คู่นี้อ่า
ท่านครับ
ครับ อันนี้มันเป็นแอปหลอกมันมันไม่ใช่เงินกู้จริง
หมายหมายถึงเอ่อที่เขาไปยืมเพื่อนหรือไปกู้ นอกเหนือจากแอปอะครับ
อ๋ออันนั้นอันนั้นเราเราเรา เราเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับนะก็เป็นเพื่อนบ้านเขาทั้งนั้นนะแล้วก็เขารักเขาเขาดีกันนะครับคือหมายว่าเขาเดือดร้อนเขาก็ไปขอยืมโดยไม่มีสัญญานะ อ่าแต่ว่าพอต่อมาพอเขาคือเพื่อนบ้านเขาก็อยากจะช่วยเขาโดยการทยอยกันให้คนคนหน่อยนะก็เป็นคือเพื่อนบ้านทุกคนบอกว่าสามีคู่นี้ภรรยาคู่นี้เป็นคนดีนะเพื่อนบ้านทุกคนก็อยากจะให้ยืมเงินเอาว่างั้นเถอะแต่ไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องการปล่อยเงินกู้ นะอ่าทีนี้แต่สาเหตุที่มาทำสัญญากู้ยืมเนี่ยก็เพราะว่าพอตอนหลังเนี่ยเขาถูกหลอก เออเขาเลยไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็เลยเป็นคนนัดเพื่อนบ้านเองว่าเอามาทำสัญญากู้แล้วกัน นะคือสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนดีนะซึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปไปกู้ในแก๊งเงินกู้ว่างั้นเถอะคือคือการปล่อยกู้ไม่ใช่แก๊ง นะครับแต่ประเด็นสำคัญที่เขาเสียชีวิตเพราะว่าเขาโดนหลอกจากแก๊งแอปที่เกิดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละนะครับ
ปัจจุบันมีผู้เสียหายที่เกิดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ศูนย์เงินกู้พวกนี้มาก แล้วก็เขาไม่มั่นใจในการเข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ครับ ตรงนี้จะให้ความมั่นใจกับผู้เสียหายคนที่ตกเป็นเหยื่อ
คือคืออย่างนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับในในเรื่องของเอ่อของ ของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนะวันนี้เอ่อท่านผบตรได้เอ่อได้ตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็มีกองบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งส่วนนี้เอ่อก็ต้องเป็นเรื่องที่กองบัญชาการเนี่ยต้องลงมาดูนะครับนะท่านผู้บัญชาการก็ต้องลงมาดูให้มากนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องมาดูอย่างนี้นะครับเอ่อว่าอาชญากรรมมันสูงเราต้องยอมรับว่าวันนี้อาชญากรรมมันสูงคนเสียหายเยอะแล้วคนจะตายมากขึ้นนะวันนี้ตัวผู้จัดการก็ต้องลงมาดูละเอียดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการทำงานอย่างอย่างผมเองเนี่ย